จากการประเมินของรองศาสตราจารย์เสรี ศุภราทิตย์ในขณะนี้นะคะอาจารย์ประเมินว่าพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังนั้นมีความเสี่ยงสูงขึ้นที่จะถูกน้ำท่วมค่ะเพราะว่าจากการลงพื้นที่ไปสำรวจในวันนี้มีพื้นที่ที่เปลี่ยนแปลงไปจาก 3-4 วันก่อนอย่างมากนะคะและขณะนี้ถูกน้ำล้อมรอบไว้เกือบหมดแล้วค่ะติดตามจากรองศาสตราจารย์เสรีและคุณดารินคล่องอักขระค่ะ
สถานการณ์น้ำท่วมที่เริ่มลุกลามเข้ามาในเขตนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังในพื้นที่รอบๆนะคะทำให้วันนี้ดิฉันและรองศาสตราจารย์เสรี ศุภราทิตย์เดินทางมาที่บริเวณนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังค่ะเพื่อที่จะประเมินว่าความเสี่ยงของนิคมแห่งนี้เป็นอย่างไรกันค่ะ สถานการณ์ที่นิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังเป็นยังไงบ้างแล้วคะ
ครับปริมาณน้ำนะฮะที่เราไปสำรวจดูกันก็ทางฝั่งเหนือ
ค่ะ
ย่านนี้ก็เต็มแล้วถูกไหมครับ
ค่ะ
ย่านตะวันตก ก็คลอง3คลอง4 นะฮะแล้วก็คุ้มเก้าก็เต็มหมดแล้วถูกไหมครับก็เหลือที่ยังไม่เต็มเนี่ยก็คือว่า
ค่ะ ค่ะ
คลองลำปะทิวยังไม่ได้ข้าม
อืม ค่ะ
ฉลองกรุงแต่ว่าเขาก็ ข้ามฉลองกรุงกว่าจะไปถึงแยกหนองจอกนี่7
อืม
กิโลก็ข้ามไปประมาณครึ่งทางแล้วถูกไหมฮะ
ค่ะ
3.5 กิโลครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจับระดับนี้เนี่ยเขาก็ปะทะอยู่ที่แนว นะครับของนิคมอุตสาหกรรม
อืม
ลาดกระบัง
อืม
ก็ประมาณสัก 65 เซน
อืม
แนวที่เขาปะทะอยู่
ค่ะ
นะครับแต่สิ่งที่เราต้องระมัดระวังที่สุดก็คืออย่าให้เขาซึม
อืม
นะครับเพราะว่าเมื่อกี้ที่เราสำรวจสภาพกันก็คือ ลักษณะของความยุ่งยากของการสร้างกำแพง
อืม
นะครับบางอันก็เป็นวีว่าบอร์ดบางอันก็เป็นดิน
ค่ะ อืม
นะความวุ่นวาย
ก็จะมีหลายแบบ
มีหลายแบบด้วยความจำเป็นถูกไหมครับ
งั้น ทีนี้ตอนนี้ก็หมายความว่าสถานการณ์เนี่ยน้ำล้อมนิคมไว้แล้ว
ถูกต้องถูกต้องอันนั้นไ
เหลือด้านไหนบ้างคะที่ยังไม่ถูกล้อม
ม่ปฏิเสธ ก็ยังไม่ถูกล้อมก็คือด้านตะวันออก
อืมเพียงด้านเดียวเท่านั้น
นะ ครับครับเพราะตรงนี้จะเป็นส่วนสูง
ค่ะ
แล้วพอดีเนินของ ฉลองกรุงสูง
ค่ะ
นะเลยน้ำก็เลยยังไม่ทะลักเข้า
ยังไม่ได้ตีโอบมา
ยังไม่ได้ทะลักทางเข้า
ค่ะ
ยังไม่ได้โอบแล้วก็ทะลักเข้าทางเข้าแต่เราก็ดูแลทางเข้าไว้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ตอนนี้มาตรการในการดูแลต่อไปจะทำยังไงคะในเมื่อระดับน้ำก็กำลังเข้าล้อมอยู่รอบๆนิคมแล้ว
คือบางอันเนี่ยนะฮะเมื่อกี้จะเห็นว่าถ้าเป็นหมู่บ้านไม่ใหญ่โตมาก
อืม
นะถ้านอกเหนือจากการปกป้อง
ค่ะ
คันของเราเองเนี่ยเราไปช่วยโอบหมู่บ้าน
อืม
นะฮะเพื่อไม่ให้แรงดันน้ำเนี่ย มีมากมายพอเราโอบหมู่บ้านได้เนี่ยนะครับนอกจากช่วยเขาแล้วเราสูบน้ำออก
อืม
เพราะในพื้นที่แค่อาจจะแค่ 1 ตารางกิโลเมตรอยู่ในวิสัยที่ทำได้นะครับซึ่งเราก็ทำ
ค่ะ
2-3 ที่แล้วนะก็ช่วยได้เยอะนะลดแรงปะทะของน้ำ
อืม ค่ะ
ข้อที่1อันนี้เรื่องกิจกรรมภายนอกนอกเหนือจากไอ้
ค่ะ ข้างใน
รั้วไอ้แนวนะอันที่สองเนี่ยเนื่องจากมีลำคลองล้อมรอบเราก็พยายามจะพาน้ำออก
อืม อืมอืม
ในทิศทางเหล่านี้นะฮะมีทั้งเรือดัน นะครับมีทั้งการสำรวจ
ค่ะ ตอนนี้เรื่องความมั่นใจในการดูแลนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังให้รอดจากภาวะน้ำท่วมตอนนี้มีมากน้อยแค่ไหน
คืออย่างนี้ฮะ ความมั่นใจเนี่ย นะผมเลิกพูดไปแล้วครับ
อืม
แต่ความตั้งใจนี่แน่นอน 100% จะพยายามจะรักษาไว้ครับ
อืม อืมค่ะก็จะสู้ต่อไป ค่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
อาจารย์คะตอนนี้เราก็มาถึงบริเวณถนนวิภาวดีรังสิตนะคะใกล้กับสี่แยกสุทธิสารนะคะดูเหมือนว่า
ครับ
น้ำก็ยังคงเดิมนะคะก็คือยังติดอยู่ที่บริเวณคลองบางซื่ออยู่แต่ก่อนหน้านี้ที่เราไปดูที่นิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังตอนนี้ดูแล้วมีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนแล้วคะอาจารย์
อ่าฮะ ครับ ก็คือผมคิดว่าขณะเนี้ย น้ำมันล้อมลาดกระบังแล้วเหมือนกันนะแล้วที่เราไปดูก็น้ำจะสูงสักประมาณ30เซน
ค่ะ
นะถึง50เซนนะเพราะฉะนั้นอันนี้ ก็ถือว่าน้ำมาจากนี้ไปน้ำมันต้องเพิ่มขึ้นแน่ๆ
อืม
นะตอนนี้ก็สิ่งที่เป็นห่วงก็คือว่า คันของ รอบๆลาดกระบังนะก็คือบางทีมันเป็นคันดินบางส่วนนะก็อาจจะมีจุดอ่อนนะตอนนี้เท่าที่เราคุยกับทางผู้บริหารเนี่ยของนิคมเนี่ยก็พบว่า
อืม
มีบางส่วนก็รั่วไปบ้างแล้วก็แก้ไขไปเป็นจุดๆไป
อืม
นะเพราะนี้ก็คือจากนี้ต่อไปเนี่ย
ค่ะ
น้ำมันล้นสุวินทวงศ์แล้วไงปัญหาคือล้นสุวินทวงศ์เข้ามาเนี่ย นะปริมาณเท่าไหร่เพราะฉะนั้นจะต้องสูบออกไปทางท้ายให้ได้ปริมาณเท่านั้น
อืม
นะอย่าให้เกินอีก50เซนน่ะก็คือตอนนี้เหลืออีก50เซนเท่านั้นระดับที่เขาจะรับได้นะก็คือการเป็น1เมตรไงเป็นรอบๆเนี่ยให้ได้1เมตรอย่าให้เกินนั้นนะถ้าเกินนั้นก็จะมีปัญหาทีนี้แต่ผมคิดว่าระดับน้ำที่ข้ามสุวินทวงศ์มาเนี่ย
อืม
เท่าที่โดมประเมินเบื้องต้นมันน่าจะมามากกว่า10ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันนะตอนนี้ขณะนี้ที่มันไหลมานะครับเพราะนี้ก็เป็นห่วง
อืมอืม ค่ะ งั้น ทางรอดของทางนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังตอนนี้ก็คือจะต้องทำยังไงบ้างคะถึงจะรักษาเอาไว้ได้
ก็ต้องเร่งเครื่องสูบน้ำลงท้ายน้ำลงคลองประเวศให้เร็ว
อืม
นะส่วน ในลำคลองต่างๆคลองลำปะทิว คลอง3คลอง4เองก็ ต้องเร่งให้ระบายลงเร็วคือถ้าระดับคลองพวกนั้นต่ำกว่าระดับน้ำในทุ่งน่ะมันก็จบปัญหาจบ
อืม อืม
เพราะว่าคือดึงน้ำให้ต่ำกว่าแล้วน้ำในทุ่งมันก็จะไหลลงคลอง
อืม
นะเป็นอย่างนั้น
ค่ะแล้วส่วนทางด้านถนนวิภาวดีรังสิตล่ะคะเห็นว่า
ครับ
น้ำเหมือนกับทรงๆอยู่เหมือนเมื่อวานนี้ที่เรามาดูนะคะ
ทรงอยู่ ใช่ใช่ ใช่ใช่
ต่อจากนี้ไปแนวทางน้ำตรงนี้จะเคลื่อนไปยังไงคะอาจารย์
ก็คิดว่าตอนนี้ เนื่องจากว่า กำลังสูบเนี่ยก็ใกล้ๆเคียงเมื่อวานนะก็ประมาณรวมแล้วประมาณ 5-6 คิวนะแต่ที่จุดนี้
ค่ะ
นะแล้วก็ประกอบกับที่ทาง พหลโยธินด้วยก็ประมาณน่าจะ3คิวอะทีนี้แต่ส่วนนี้เองก็คือปัญหาว่าเขาสูบลงไปมากกว่านี้ก็ไม่ได้แล้ว นะคืออยากจะระบายลงให้มากแต่ว่าระบายลงไม่ได้เพราะว่าคลองมันรับได้แค่นี้มันเต็มคลองแล้วเพราะก็คราวนี้ก็คือก็รักษาระดับ นะรักษาระดับต่อจากนี้ก็คือไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆจะสัปดาห์หนึ่งอย่างที่ผมบอกก็คือว่าหลังจากนี้ไปสัปดาห์หนึ่งเนี่ย น้ำล้นบิ๊กแบ็กมาตัวนี้แหละตัวนี้จุดนั้นเป็นจุดที่เป็นจะเริ่มวิกฤตนะก็เราก็ต้องเฝ้าดูว่า มันจะล้นบิ๊กแบ็กหรือเปล่าหรือว่าเขาจะเปิดช่องใช่ไหมเขาเปิดช่องแล้วก็แสดงว่าเขาก็กลัวล้นนะก็กลัวล้นถ้าเปิดช่องมันก็ไม่ล้นแค่นั้นเองน้ำก็ทยอยมานะตอนนี้ถ้าไปเปิด เนี่ยเปิดช่องมาประมาณสัก5 เมตรเนี่ยน้ำก็จะเข้ามานะน้ำเข้ามากี่คิวเนี่ยก็ต้องตัวนี้ก็ต้องสูบให้ได้เท่านั้นตามที่เข้ามามันถึงจะรักษาได้ว่าไม่ให้เกินนี้อยู่ที่คลองบางซื่อ
ค่ะ ในขณะนี้นะคะสถานการณ์น้ำท่วมที่หลากเข้ามาสู่กรุงเทพมหานครนั้นรองศาสตราจารย์เสรี ศุภราทิตเสนอว่าควรที่จะปล่อยให้น้ำนั้นไหลเข้ามาค่ะและใช้คูคลองเป็นทางระบายน้ำให้มากที่สุดนะคะเพราะถ้าหากว่ายังคงสกัดน้ำอยู่เรื่อยๆต่อไปก็จะทำให้น้ำนั้นไหลเข้าท่วมอยู่ในเขตกรุงเทพมหานครนานยิ่งขึ้นอาจจะใช้เวลานานถึง3เดือนแต่ถ้าหากยอมให้กรุงเทพมหานครเป็นทางระบายน้ำกรุงเทพทั้งหมดก็อาจจะถูกท่วมนานเพียงแค่1เดือนเท่านั้นค่ะดาริน คล่องอักขระ ThaiPBS รายงาน